สวัสดีครับ ช่องบ่าวเดช JO2 Official นะครับ ตอนนี้เราจะพามาชมสะพานห้วยตองนะครับ ซึ่งเป็นประตูสู่อีสานจากภาคเหนือนะครับ ที่ใกล้ที่สุด ถ้าเราจะไปชุมแพ 97 กิโลนะครับ น้ำหนาว 75 นะครับ บริเวณนี้จะมีจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวสะพานห้วยตอง สะพานห้วยตองครับ เราจะเห็นสะพานที่โค้งเป็นแนวลงมานะครับ จากหุบเขาด้านนู้นนะครับนู่นนะฮะหุบเขาด้านนู้นนะครับ แล้วก็ลงมานี่นะครับ ลงมาอย่างโค้งมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าข้ามจากนี่ก็เป็นทางขึ้นทั้งหมดนะครับ นี่คือสะพานห้วยตองครับ เดี๋ยวเรามาชมวิวสะพานห้วยตองนะครับ นี่ฮะจะพักรถกันบริเวณนี้นะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับฐานสะพานนะครับ ฐานสะพานห้วยตองนะฮะจะเห็นรถวิ่งมาลงมานะฮะลงมาอย่างเร็วนะฮะนี่ครับ แล้วก็สุดที่นี่นะครับมอไซค์ฮะมอไซค์วิ่งมานะฮะลงมาจากหุบเขานี้นะครับ ลงมาจากหุบเขานี้นะครับ นี่ฮะรถมุ่งวิ่งมุ่งสู่อีสานนะครับ นี่คือสะพานห้วยตองนะครับ ชมวิวนะฮะนี่ฮะลงมาจากนี่เลยนะครับ ลงมาจากเขา ลองชมรถที่วิ่งขึ้นนะครับ ขึ้นสะพานห้วยตองครับ รถขึ้นสู่อีสานตลอดเวลานะครับถ้าท่านมีโอกาสก็ลองมาสัมผัสนะครับ ฐานเจ้าเตาหม้อยาวเหยียดเลยนะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ มาดูศาลาพักนะครับ นี่ฮะศาลาพักผ่อนนะฮะเนี่ยฮะจะมีรถเข้ามาจอดบริเวณนี้นะครับ ให้ได้พักกันนะครับ พักรถที่นี่นะครับ มาดูด้านนี้มุมนี้ฮะสะพานห้วยตองนะครับ สวยงามจริงๆครับ มาดูมุมนี้นะฮะสะพานห้วยตอง รถกำลังลงมานะฮะนี่รถลงมานะครับ ยาวตั้งแต่นี่เลยนะฮะยาวไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยสะพานห้วยตองครับ นี่นะครับ แล้วก็ทางลงหลายร้อยเมตรนะครับ ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ นี่จะเป็นบริเวณหน้าผาที่มีหินตกลงมานะครับ นี่นะครับ ต่อหม้อสูงนะครับต่อหม้อสูง สูงจริง ๆ ครับ รถมาพักตรงนี้นะครับ มีอาหารการกินนะครับ น่าชมนะฮะตอนนี้จอดพักรถนิดนึงนะครับ จอดพักรถนิดหนึ่ง มีร้านค้านะครับ ให้ซื้อได้นะครับ ให้ซื้อได้เนี่ยมอไซค์ซิ่งลงมานะครับ ซิ่งลงมานะ โอ้โหดังมากนะครับรถใหญ่ครับ เสียงดังมาก นี่รถลงมานะครับ รถลงมา3 คันติดนะครับ แล้วก็ไปขึ้นลงหล่มสักนะครับ มีทาง สำหรับ ผู้พิการด้วยนะครับ นี่ก็ทางขึ้นนะนี่ฮะ ทางขึ้น ศาลาพักนะครับ รถจะจอดก็มาจอดพักเรื่อยๆนะครับ นี่คันนี้เอาจักรยานไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมนี้กันครับ มุมรถลงมาและรถขึ้นนะครับ รถวิ่งเร็วมากครับ เข้าจอดพักที่นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวคอยชมรถ ลงมานะครับ ที่นี่มี บริการถ่ายรูปนะครับ ยิ้มโฟโต้นะครับ เข้าไปใน Facebook ใช่ไหมครับ เข้าไปใน Facebook ยิ้มโฟโต้นะครับ รถที่ท่านผ่านตรงนี้นะเข้าไปได้เลยครับ แล้วสามารถติดต่อผ่าน Facebook ยิ้มโฟโต้ได้เลยครับ ท่านจะได้รูปรถที่สวยงามนะครับ มีประจำเกือบทุกวันนะครับ
ครับทุกวัน
เข้าไปยิ้มโฟโต้นะถ้าท่านผ่าน สะพานห้วยตอง ผมบังมุมไหมผมบังมุมไหม ถ้าท่านผ่านบริเวณนี้นะครับ ใช้บริการยิ้มโฟโต้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูรถลงมาจาก สะพานห้วยตองหนึ่งคันนะครับ รถขึ้นนะครับ รถผ่านตลอดเวลานะครับ นี่ฮะดูมอไซค์คันนี้นะครับ มอไซค์ลงมาแล้วนะฮะมอไซค์ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วฮะลงมาแล้วครับโอ้โหผ่านโค้งมาแล้วฮะ ผ่านโค้งมาแล้วครับผ่านโค้งมาแล้วอย่างมันเลยนะครับอย่างมันเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ